วันหนึ่งพระราชาฮิอิโระอยากได้มงกุฎทองคำ จึงนำทองคำจากท้องพระคลังมาจำนวนหนึ่ง
เจ้าช่างทอง
เพื่อให้ช่าง
เพคะ
เจ้าจงนำทองก้อนนี้ทั้งหมดไปทำมงกุฎให้แก่ข้า
ทองดำเนินการทำมงกุฎให้ และมีการชั่งน้ำหนักทองไว้
โอเคเพคะ สามนี่เพคะ
เยี่ยมจริงๆ เจ้านี่ช่างมีฝีมือเป็นอย่างมาก เจ้าว่าอย่างไรอาคิมิดิส
ช่างเป็นมงกุฎที่สวยงามจริงๆเลยพระเจ้าค่ะ แต่ท่านแน่ใจได้อย่างไรว่า มงกุฎนี้เป็นทองคำทั้งหมดหรือไม่ ถ้าช่างทองผสมเงินหรือทองแดงลงไปแทนล่ะพระเจ้าค่ะ
สองสาม
เจ้าพูดได้น่าคิดตามยิ่ง อาคิมิดิส ดังนั้นเจ้าจงหาวิธีพิสูจน์มาว่าเจ้าช่างทองโกงข้าจริงหรือไม่
อะคิมิดีสพยายามหาวิธีอยู่หลายวัน แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก แต่ในวันหนึ่งขณะที่ก้าวเท้าลงอ่างน้ำ ได้สังเกตและคิดได้ว่า การที่เราลงไปในอ่าง แสดงว่าตัวเราต้องเข้าไปแทนที่น้ำ จนทำให้น้ำล้นออกมา
ในที่สุดฉันก็รู้แล้ว ยูเรก้า ยูเรก้า
แรงลอยตัว แรงลอยตัวคืออะไร แรงลอยตัวคือแรงที่ช่วยพยุงวัตถุไม่ให้จมไปในของเหลว โดยมีขนาดขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวนั้น และปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมลงไปในของเหลว แรงลอยตัวมีค่าเท่ากับ mg หรือเท่ากับ rho vg ต่อไป ความหนาแน่น คืออัตราส่วนของมวลต่อหนึ่งปริมาตร ซึ่งเป็นสมบัติพื้นฐานทางกายภาพของสสาร โดยวัตถุที่มีมวลในหนึ่งหน่วยพื้นที่ที่กำหนดมากเท่าไหร่ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าวัตถุดังกล่าวมีความหนาแน่นมากเท่านั้น นอกจากนี้ ความหนาแน่นยังแปรผันตรงตามมวลอะตอมของธาตุ และมวลโมเลกุลของสารประกอบนั้นอีกด้วย เช่น ความหนาแน่นของน้ำ โรน้ำ เท่ากับ 1 กรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร สูตรคำนวณความหนาแน่น คือ โรเท่ากับ m ส่วน v ความถ่วงจำเพาะ คืออัตราส่วนระหว่างความหนาแน่นของวัตถุต่อความหนาแน่นของน้ำ ณ อุณหภูมิหนึ่ง ความถ่วงจำเพาะไม่มีหน่วย และมีสมบัติทางกายภาพของวัสดุ เมื่อเปรียบเทียบน้ำที่มีความจำเพาะเท่ากับ 1 วัตถุที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่า 1 จะจมน้ำ วัตถุที่มีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่า 1 จะลอยน้ำได้ ความหนาแน่นสัมพัทธ์เท่ากับความถ่วงจำเพาะ ดังนั้นเมื่อเราต้องการหาความหนาแน่นสัมพัทธ์ของสารใด ให้นำ 10 กำลัง 3 ไปหาร เช่น ปรอทมีความหนาแน่นเท่ากับ 13.6 คูณ 10 กำลัง 3 ดังนั้นปรอทมีความหนาแน่นสัมพัทธ์เท่ากับ 13.6 คูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย 10 กำลัง 3 หรือเท่ากับ 13.6 หรือมาจากการใช้สูตร ความหนาแน่นสัมพัทธ์เท่ากับโรของสารส่วนด้วยโรของน้ำ ข้อสังเกตคือ ความหนาแน่นสัมพัทธ์ไม่มีหน่วย และความหนาแน่นสัมพัทธ์เดิมเรียกว่า ค่าความถ่วงจำเพาะของสาร กรณีวัตถุลอยในของเหลว กรณีวัตถุลอยในของเหลว 1. วัตถุจะไม่จมลงไปในของเหลว เมื่อวัตถุนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลว หรือมีความถ่วงจำเพาะน้อยกว่า 1 กรณีที่วัตถุลอยปริ่มน้ำ หรือลอยอยู่ในน้ำ 2 3 วัตถุจะลอยปริ่มน้ำของของเหลว เมื่อวัตถุนั้นมีความหนาแน่นใกล้เคียงกับของเหลว หรือมีความถ่วงจำเพาะเท่ากับ 1 กรณีวัตถุจมอยู่ในน้ำ 4. วัตถุจะจมลงไปในของเหลว เมื่อวัตถุนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว หรือความถ่วงจำเพาะมากกว่า 1 แรงลอยตัวหรือแรงพยุงของของเหลว เป็นไปตามกฎของอาร์คิมิดีส ซึ่งกล่าวว่า แรงลอยตัวหรือแรงพยุงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุ มีขนาดเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมลงไปของของเหลว
พระราชาได้มีดำรัสให้นำทองคำที่มีน้ำหนักเท่ากับมงกุฎจุ่มลงในน้ำเพื่อหาปริมาตร แต่ผลปรากฏว่าปริมาตรของทองคำน้อยกว่าปริมาตรของมงกุฎ ซึ่งหมายความว่ามงกุฎมีโลหะอื่นเจือปนอยู่ และเมื่อพระราชาได้ทราบจึงเรียกช่างทองมา ช่างทองได้ยอมรับผิดและได้รับโทษต่อไป